อาการก็จริงๆภายนอกเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็หมอให้ใช้ชีวิตปกติได้แล้ว สามารถออกกำลังกายได้บ้าง แต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหน้าท้องเยอะๆใช่ครับ อย่างเช่นซิทอัพเนี่ยที่มันเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยตรงก็ยังไม่ได้ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เรายังมีอักเสบหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันจะมีมารู้สึกบ้างถ้าสมมติบางครั้งที่เราอาจจะนอนผิดจังหวะหรือใช่ครับ มันจะรู้สึกเหมือนแบบแผลข้างนอกเนี่ยมันสมานกันแล้ว แต่ข้างในเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันยังไม่สนิท มันจะมีบางครั้งเรารู้สึกแป๊บๆบ้างหรือว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนมันฝืนๆตึงๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีใช่ครับ
แล้วมันจะ100%เมื่อไหร่คะที่แบบหายดีหายขาด
คุณหมอบอกว่าหายดีจริง ๆ เลยเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็เกือบเดือนแล้วก็หวังว่าอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เนี่ยก็จะกลับมาดี
ส่วนตัวเราก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเนาะไม่อะไรมากมาย
มันกระทบเรื่องละครซีรีส์เนี่ยที่วันนี้มาเปิดเนี่ยครับก็ Secret Seven เนี่ยเราต้องเล่นเป็นนักกีฬา ซึ่งนักกีฬาเนี่ยหุ่นมันต้องเป๊ะทุกอย่าง ซึ่งตอนแรกเราฟิตไว้อย่างเต็มที่แล้วเรากะแบบว่า
ตอนนี้มีพุงแล้วแหละ
พุงมันไม่มีหรอกมันผอมลงผอมลงเยอะมาก แต่ว่ามันกลายเป็นว่ากล้ามก็เล็กลงไปด้วย ไม่ได้เราก็ต้องเล่นให้ฟิตกลับมาใหม่อีกรอบใช่ครับ
ต้องเล่นแบบเบา
ก็ต้องเล่นแบบเบาๆมันก็เป็นอะไรที่ขัดใจเราเนี่ยอยากจะเล่นให้ดีแล้วเพราะตอนนี้ก็เปิดกล้องแล้วใช่ครับ
ๆไม่ป่วยพี่ปาป่วยไปเลย
เออใช่พี่สาวเข้าโรงพยาบาลแทนนะตอนนี้
เป็นอะไรคะพี่ปาเป็นอะไรเอ่ย
เป็นอาหารเป็นพิษครับ ซึ่งตอนแรกก็ตลกดี ตอนเนี้ยทุกคนบอกว่าคนรอบข้างกันเนี่ยพอเริ่มบอกปวดท้องก็จะพูดว่าไส้ติ่ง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 เออแล้วผมก็กอดแบบเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็คิดเหมือนกันเขาบอกว่านี่เป็นอะไรมากกับไส้ติ่งไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแค้นเหรออะไรเงี้ยอยากให้คนอื่นเป็นด้วยอยากมีเพื่อน
ใจ ใจเราโพส เราเป็นไม่ได้แล้วไง
ไม่เป็นแล้วแข็งแรงแล้ว
ไปแล้ว อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ character นักกีฬา
ครับ ใช่ครับตัวปกเนี่ยเป็นนักกีฬาซึ่งอาจจะมีความเขาเรียกว่าความ masculine เนี่ยคือความเป็นผู้ชายเยอะๆแล้วก็มีความ macho เยอะเราต้องมีกล้ามเราต้องแบบสามารถปกป้องผู้หญิงได้เป็นแบบว่าภาพลักษณ์ที่ผู้หญิงรู้สึกว่าอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยจะแบบแข็งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีคนปกป้องเขาแน่นอน ซึ่งอันนี้คือชื่อของคำมาคำว่าปกป้องก็คือชื่อปก แป๊บนึงนะคัดจมูก <laughs> ซึ่งปกครับปกปกปกไม่ใช่สกปรกนะครับผม
อ่ะอย่างอันนี้ แล้วหลังจากเรื่องนี้จะมีเรื่องไหนอีกคะกั้ง
ตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็มีแค่ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยมีแค่เรื่องนี้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยตอนนี้ก็มีได้ยินมาบ้างแล้วว่าเริ่มมีอะไรเข้ามา แต่ก็อยากให้ติดตามดู
ว่าปีนี้ก็ยังพอมีงานเยอะอยู่เหมือนเดิม
ค่อนข้างมากเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราเรียนจบแล้วเราจะสามารถทุ่มให้งานได้อีกเยอะ เราก็ต้องลองดูเหมือนกันว่าไอ้เวลาทั้งหมด <coughs> โทษครับ เวลาทั้งหมดที่เราทุ่มไปให้เนี่ยมันจะได้ขนาดไหนใช่ครับ
เรียนแล้วเกรดเป็นยังไงคะออกหมดยัง
ยังไม่จบ
เออใกล้แล้ว
อย่าเพิ่งสิตอนนี้ก็สอบอยู่ใช่ แต่ก็เกรดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากใช่ครับ
ตอนนั้นเหมือนมีข่าวมีสาวคุยแต่เป็นยังไงแล้วบ้างคะตอนนี้
ไม่มีฝึกตอนนี้อันนี้เป็นเรื่องที่แฟนคลับยัง
มันไม่มีข่าวมานะ
ใช่แฟนคลับที่งงมากแฟนคลับก็บอกว่าตกลงมีคุยหรือไม่มีคุยเขาก็มาพูดในแซวๆนะฮะในฐานะที่แบบเขารู้สึกว่าเอ้ย เล่มเมื่อวานบอกว่ามีเล่มนี้บอกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยละเราก็เลยบอกว่าไม่มีพูดตรงๆเลย
เหมือนเราจะสับสนทุกข่าวเวลาอย่างนี้บ่อยมากเลย
เรา คือเราเองอ่ะเราจะพูดตามสถานการณ์ตอนนั้น แต่เราไม่รู้ว่าหนังสือนั้นนะออกเมื่อไหร่ หรือเราไม่รู้ว่าข่าวนั้นจะออกเมื่อไหร่
แสดงว่าก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้มีครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยไอตอนเนี้ยคือหลังจาก4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่มีแล้วแต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าข่าวมันออกมาจากไหนอะไรเงี้ย
เพิ่งออกไป
ใช่ซึ่ง Kang เองก็ไม่ได้ออกตัวมาแก้ข่าวเลยแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราแค่ให้ตามความรู้สึกตอนนั้นไปจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้มีครับผม ไม่ได้มีเลยครับ
สบายใจได้เนาะ
สบายใจได้เอ๊ะมันเป็นเรื่องหนักใจเหรอมันเป็นเรื่องหนักใจเหรอไม่ใช่